สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พามา เบิ่งงัวของเสี่ยเชนนะครับพี่น้อง ลุงช้ำฟาร์มนะครับ งัวกำลังอยู่ในคอกนะพี่น้องเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ บ่าวม็อบได้มาถ่ายตอนอยู่ในคอกนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในฝูงนะครับพี่น้องว่างามส่ำใดนะครับ ไป โอ้อากาศดีนะครับมื้อนี้ลมเย็น อุ้ยอยู่ในคอกนี้ดูไม่ค่อยเยอะนะครับ
น้อยเดียวแหละ
<laughs>
แต่ปล่อยไปดูไปแอบที่ไหนมา
เดินดูข้างในช็อตไฟไหมพี่ไม่ช็อตนะครับ ไปนะครับโอ้ ครั้งแรกเลยนะครับพี่น้อง อยู่ติดสายเชียนะพี่น้องอยู่อ่างทองนะครับโอ้มาแล้ว นี่นะพี่น้อง สวยนะครับนี่เท่าโบสถ์เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเดินดู เดี๋ยว พาย่างเลาะเบิงนะครับพี่น้อง ก็เป็น ฝูงเดียวนะพี่น้องที่เป็น มีเลือดลอยนะครับ ลายธงนะครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นคอกเลยใช่ไหมพี่ <laughs>
ถ้าอย่างนี้ต้องอยู่นานหน่อย ไม่งั้นมันรอมันเปลืองที่กิน
อ๋อนี่นะพี่น้อง
มันตักได้เลยนะที่อยู่
โอ้มีคนมาตักเอาไหมครับพี่
ไม่มีครับยังไม่มี
อ๋อ นี่ก็คือ อยู่แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ไม่ได้มีหลังคามีหยังนะครับ อยู่ธรรมชาตินะครับ
พร้อม ยุบเยอะเลย
<laughs> ยุบลงเยอะนะครับ
ผิวพรรณก็ไม่ มอง
แต่ก็ต้อง เดี๋ยวก็อ้วนนะพี่นะ
ขอให้มีที่อยู่ก่อน
<laughs> ช่วงนี้ขอแค่มีที่อยู่ก่อนนะพี่น้อง มีหม่องอยู่หม่องกินก่อนก็พอแล้วนะพี่น้อง แต่ ถ้าเจอหญ้าก็แป๊บเดียวขึ้นนะ
ถ้าหน้าฝนมันไม่อ้วนหรอกพี่มันจะ แค่เราตัว
อ๋อทำไมครับพี่
ยามันวิตามินมันน้อยแหละแล้วก็แบบยุงมันเยอะ
อ๋อแมลงนะครับพี่น้องแมงหลายนะครับ
ยุงกลางคืนก็ยุง
ประมาณกี่ตัวนะครับพี่
900
ประมาณ900นะครับ
ใกล้เคียง ลูกเล็กลูกแดงนะได้
โอ้ สวยๆเลยนะพี่น้อง โอ้ ขึ้นนะครับ
นี่คูรุ่นเนี่ย
อ๋อรุ่นนี้นะครับพี่น้องนี่
รุ่นคุณ
รุ่นพร้อมเขาขุนนะครับนี่ 40,000นะครับ นี่นะพี่น้อง ใส่เขาขุนเลยนะครับ
80 ตัว
80 ตัวนะครับ ก็ประมาณ2พ่วงไหมพี่2พ่วงนะครับ ก็มี รุ่นไล่ๆกันนะพี่นะ
ใหญ่กันนี้ก็มี
อ๋อ
ตอนนี้ คัดเอาเลย ได้80
ขายยกไปเลยนะครับพี่น้อง80 ตัวนะครับนี่ทั้งหลังก็มีนะพี่น้องนี่
แดง
รุ่นแดงๆก็มีนะครับพี่น้องเขาคุ้นเบิดนะครับเนี่ย <coughs> นี่นะครับพี่น้อง
เอายาว
นี่นะครับพี่น้อง มีเขา โอ้นี่ทั้งหลังก็มีนะครับพี่น้อง รุ่นนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เล็กจัด
อ๋ออันนี้ยังเล็กอยู่นะครับพี่น้อง ยังบ่แมนนะครับ นี่นะครับ40,000นะครับพี่น้อง ให้มาขัดเอาเลยนะครับ ยกเข้าไปขุนนะครับนี่ตัวนี้ก็แม่นนะครับนี่ เนื้อหนังนี่มา เต็มเลยนะพี่น้องขนาดว่า บ่ค่อยมีหญ้ากินนะครับ ก็ประมาณ2ขวบนะครับ18 19 เดือนนะครับ2ขวบ2ขวบนิดๆนะครับ
ประมาณ 7 ถึง 8 เดือน ไล่ไป
โอ้นี่นะครับพี่น้องตัวเท่า เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ้งก่อนนะครับพี่น้องหาเบิ้งว่าขุนนะครับ นี่ตัวนี้ก็แมนนะครับเนี่ย
มีคำเพาะจัดเข้าไว้
อ๋อตัวนี้มาเห็ดพอพันธุ์นะครับ ทำพ่อนะครับเนี่ย
การไม่ได้ก็ต้องไปเหนือแหละ
ก็ต้องรอดูนะพี่นะ ถ้ามีคนชอบก็
เล็ดเลยซี่มัน
อ๋อ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่อย่างนี้
ต้องถามพอผม
อ๋อแต่
บางทีก็
รุ่นคัดทำพ่อนะครับ
มี คนสั่ง
ต้องถามว่ายั่งหรือว่ายั่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวใครโทรเขามาสอบถามนะครับ ไปเดี๋ยวรอดูตัวผู้อีกนะครับพี่น้อง ก็รอ คนใหญ่ได้กับเขามาเบิ้งนะครับพี่น้อง รุ่นนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อนี่นะครับพี่น้องตัวหนึ่ง
ง่ายครึ่งตัวนี้
นะครับ
มันอ่อนเดือน
ก็คุณเต็มที่ก็อยู่ที่น่าจะ ได้นะพี่น้องไปอัดอีก 3-4 เดือนนะครับ นี่นะครับ มาขัดมาเลือกเอาเลยนะครับตัวนี้ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ท้องงัว
ทำพ่ออ๋อ
ท้องงัว
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ก็สี น่าจะไซส์อ่อนลงมาหน่อยนะครับ ก็คะๆกันไปนะพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าก็ ต่างกันเดือน2 เดือนนะครับ โอ้แต่ว่าเนื้อหนังดีนะพี่น้อง
รอ
กระดูกโครงสร้างดีเลยนะครับ ไปขุนน่าจะขึ้นไวนะพี่นะ
ขึ้นออกดีนะ
ใช่ไหมครับ นี่นะครับ
แต่ก็กิโลผมไม่รู้
ต้องให้คน เก่งนะพี่น้องเก่งเนื้อมาเบิ้งนะครับสายขุนเพิ่นสิฮู้นะครับ นี่นะพี่น้องโอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับ
สองตัว
สองตัวเลยนะครับ ก็ไล่ๆกันนะครับเนี่ย ก็มาต่อมาคัดเอาเองใช่ไหมพี่
ครับ คัดเลยคัดได้80
อ๋อ ก็เฉลี่ยราคาก็เท่านี้เลย
ตีตรงตัวเดียวเลย
ตีเป็น ตัวละ40,000นะพี่น้องคัดเอาเลยนะครับ ให้ได้80ตัวนะครับ
มา40,000ผมขายเลย
ก็คือราคาตั้งไว้40,000นะครับพี่น้อง ขั้น ผู้ใดคิดว่า ยังบ่สมราคาก็ยังบ่ต้องเอานะครับก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ใดคิดว่าเอาไปได้40,000ก็เอาไปนะครับพี่น้อง ก็คือราคาตั้งไว้40,000ขายนะครับ
จะเลี้ยงยาอีกก็ต้องราคาขึ้นอีก
<laughs>
เริ่มยุ่งเลยรุ่นนี้มันเริ่มคำซัดเริ่มมาแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวผมเห็นตัวอีก
ยังไงตัวนู้นไม่ใหญ่
นะครับ
เอาได้เลย
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง
ถ้ามันรุ่นนี้หมดก็ดี
โอ้ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเนี่ย น่าจะเบียดเบียด400โลนะครับเนี่ย300กว่า300ไปปลายๆนะครับ
ต้องดูตอนนี้มันเป็นสัตว์
<laughs>
มันวิ่งตามมันเป็นพวน
จำเป็นต้องแบ่งออกนะครับพี่น้อง ที่นี่จะขายเป็นตัวใหญ่เลยใช่ไหมพี่
ครับตัวผู้ผมขายใหญ่เลย
ตัวผู้ขายใหญ่เลยนะครับบ่ได้ขายรุ่นยานมนะครับ รุ่น 7-8 เดือนรุ่นปีนี่บ่ได้ขายนะครับ
ราคาเล็กๆเนี่ยแม่มันมัดหมด
ครับ ขายใหญ่เลยนะครับ นี่ตัวหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ติดโรคติดหยังอยู่นะครับพี่น้อง ก็ยังเคลื่อนย้ายหยังบ่ได้นะครับ นี่นะครับพี่น้องตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
เรียบร้อยด้วยนะ
อ๋อ ถ้ามีคนมาขอแยกไปทำพ่อได้ไหมพี่อย่างนี้
ได้พี่แต่ก็ไม่ใช่40,000
อ๋อ ก็เป็นราคาทำพ่อนะครับ ตัวนี้กับเมียนป่ะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย
ไม่น่าใช่
ถ้าแบ่งทำพ่อก็ราคาประมาณไหนครับ
ก็ประมาณ50,000 60,000เพราะว่า มันต้องตัวใหญ่ต้องดึงมา
อ๋อ ต้องมาเบิ่งโตนะครับพี่น้อง ประมาณ5-6 หมื่นนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับบ่าวม็อบจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ สายขุนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่ได้เห็นฮอดแม่นะครับ เห็นพันธุกรรมนำนะครับ
ลูกเกิดทั้งนั้น
มีแต่ลูกในเกิด อยู่ในฝูงเบิดเลยนะครับ พี่น้องบ่มีซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวบ่าวม็อบสิพาเลาะเบิ่งงัวในฝูงนะครับพี่น้อง